นี้เราก็จะมาสอนทำยูบ็อกกดต่ำนะสำหรับบางคนก็แบบ ตัดตรงนี้เลยครับตัด จะว่า
จริงจังเกินปุยมุ้ย
คลิปหายเลยเหี้ย สวัสดีครับอยู่ผมอรรจกรนะครับวันนี้เราก็จะมาสอนทำยูบ็อกกดต่ำนะครับ สำหรับแบบสายเชงนะครับไปรุ่นสายเชงแต่ของผมทำแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับแต่สำหรับบางคนก็แบบ ตัดตรงนี้เลยครับตัดเอ่อ
ตัดหยัง
ตัดยูบ็อกเลยนะครับ แต่ของผมแบบกลัว ปั๊มติ๊กหักนะครับเลยไม่ตัดเอาแค่นี้กดเอาลูกยาง ตัวใต้ ออกเฉยๆนะครับ
Okay.
เราก็จะมาทำคันนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นรถของผมเองครับ ทำการ
เริ่มสายเลีย
ถอด น็อตออกก่อนเลยครับ สองตัวนะครับ ซ้ายขวา แบบ ทำกันสดๆข้างทางเลยครับดูบรรยากาศครับ เนี่ยครับก็จะมีน็อตสามตัวนะครับที่ขันยูบอกไว้นะครับ ก็ทำการขันออกเลยครับ โอ้ยคือขันยากแท้
นี่ไม่จะคันผิดไร
ถืออยู่เนาะ ตัวนั้นมันแก็บ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับเรียวๆเลยครับแบบสอนคนที่ยังทำไม่เป็นครับ สำหรับใครที่ทำเป็นก็ดูอีกได้นะครับ
เรื่องใคร
บ้าที่ตัวนี้ท่านขันหัวหน้า อยากออก อยากออก หมดจนอยากออก เนี่ยครับหลังจากที่เรา กลับไปเอา กุญแจขันมานะครับ ก็จะ
บึกถิ่มเลย
ถอดลูกยางออกนะครับมีสามตัวครับ ซ้ายขวาตรงนี้แล้วก็ตรงกลางนะครับ นี่ครับ เอาลูกยางออกเลยนะครับ เนี่ยครับ ออกทั้งสามตัวเลยนะครับ
ไว้แต่บ้าน
นี่ครับตัว
ไอ้หัวงาน
ไม่
แม่กล่องไม่ทายมัน
นี่นะครับ สามตัวครับ ออกเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ด้วยนี่ครับมีตรงนี้แล้วก็ซ้ายขวานะครับ ก็ขันคืนเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับนี่ครับ ต่ำลงกว่าเดิมเลยนะครับ ใช่ดีเฮ้ย
มาคานี่มันยังโง่อ่ะ บอกพวกเล็กเหมีย
เนี่ยครับถ้า
กินมั้ย
ปิดกล่องก็ประมาณนี้ครับ
บ่ต่ำวะโหลดโหลด
ดูครับ
โหลดลงกันนะวะ อยากโหลด
เราดูกันว่าจะตำปั้มติ๊กไหมครับ ปั้มมาละ เห็นละมามีอ๋ออันนี้ข้าวใส่อะไรวะ
อยากโหลดวะ
นี่ครับมาดูความแตกต่าง
ตำปั๊มติ
นี่ครับมาดูความแตกต่างระหว่าง โหลด ก่อนโหลดกับหลังโหลดนะครับ นี่ครับคันนี้ก็โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ รถผมก็เหมือนกันครับ แบบเบาะทรงแบบบางเลยนะครับ ดูคันนี้ครับยังไม่โหลดก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่อยากให้มันแบบ ลงมากๆก็ปาดยูบ็อกออกเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มาสอนโหลดยูบ็อกเฉยๆนะครับ เนี่ยครับ กำลังขันเข้าก็ปกติครับ รอติดตามชม
โอ้ ตายแล้วพี่
รอติดตามชมคลิปหน้าเลยครับว่าจะทำอะไรต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รอชมคลิปหน้าต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ